ฮัลโหลฮัลโหลมันอยู่ใน Terraria มินิซีรีส์เนาะ ภารกิจเราในวันนี้คือฆ่าบอส Queen Bee หรือราชินีผึ้งนั่นเองเนาะ ไอเทมที่เราจะใช้ก็จะเป็นทางด้าน ชึบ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 อุ้ยแอบดีเลยนิดนะ เป็นทางด้านสายเวท อยู่ไหนเอ่ย นี่เลย เอาต่อมา อ๋อลืมอธิบายอันนี้เมื่อใช้จะ ฮิวมานาเร็วขึ้น 6% จะทำนองนี้นั่นนี่ใส่ไปเลย ไอเทมเวท ไหนบ้างเอ่ย นี่เนาะ นี่จะฮิวมานาเร็วขึ้น 5% แล้วต่อมา เป็นทางด้าน mana globe ซึ่งใช้ mana ขั้น2แต่ไม่น่ามีเนาะ mana ขั้นหนึ่ง เราจะเอาซื้อ mana มาสัก
Nice.
174 ขวด ต่อมาเราจะทำเป็นน้ำยามานาขั้น2เนาะ เราเสียงลิ้นหนึ่งโอเค มานาขั้น2ใช้ เห็ดจากไบโอมเห็ด1อัน ครับเป็นอย่างนี้เนาะปึ๊บ แล้วก็เอาไปผสมกับ ดอกไม้ จะได้เป็น mana globe นะ ซึ่งคราฟได้ที่ Goblin Tinkerer ปึ๊บ เมื่อใช้มานาหมด จะฮิวมานาโดยอัตโนมัติเนาะ ชึบ งั้นเราจะทำมานาให้เป็นขั้น2หมดเลยเนาะอ๋อขั้น2ให้หมดเลย ชึบ ใช้เวลาไม่นาน130 ขวด อัตมามานาคริสตัลใช้ดาว5อันต่อมานาคริสตัล20 หน่วย1อัน มานาคาดิก2 มานาโกลบขออีก2อัน มานาโกลบเต็มที่200หน่วยเพราะฉะนั้น เราจะทำเป็นชุดสายเวท สำหรับ วิงควีนบี้เราจะใช้เป็นทางด้าน Missile Staff หรือ Magic Missile มีคุณสมบัติคือเมื่อชิ่งไปทางไหนเราจะสามารถควบคุมมันได้1ครั้ง เซตที่เราจะใช้ก็เป็นทางด้านของ เซตอุกกาบาต เป็น star สักอย่างเนี่ย พลังป้องกัน5หน่วยส่วนตัว บวกพลังกันอีก6หน่วย ส่วนหัวบวกพลังป้องกัน อีก5แล้วเมื่อใช้ ดาบ ปืน star ปืนนี้เนาะอันนี้อ่านชื่อไม่ค่อยถูกเท่าไหร่อุ๊ยครับผิดไม่เป็นไร นี่เลย damage 21 damage 21ปึ๊บ เป็น projectile เมื่อเราสวมใส่หมวก เราจะไม่เสีย mana เลยเนาะนี่ไม่เสีย mana เลย แต่ถ้าเราใช้อาวุธอื่นจะเสีย mana เนาะ เป็นแค่อาวุธนี้อาวุธเดียวที่ใช้แล้วจะไม่เสีย mana นี่คือความแตกต่างเนาะ ต้องใส่ครบเซตถึงจะ ยิง mana ไม่จำกัดโดยเฉพาะปืนนี้ อย่างต่อมา เราจะไปหา missile staff อันใหม่ของทางด้านนรกเนาะ เก็บเซตไว้ก่อน อ้อเมื่อ part ที่แล้วเราไอ้นั่นสาธิตรองเท้ากระโดด ได้ไปรู้ความลับมาอย่างหนึ่งคือเมื่อเราไม่ได้ใส่รองเท้ากระโดดและเรากดค้างไว้จะไม่กระโดดเนาะ แต่ถ้าเราใส่ไปปั๊บ เราจะสามารถกระโดดนี้ได้ auto เลยเนาะนี่ โดยไม่ต้องกดทีละครั้ง นี่เนาะ พอไม่ได้สวมใส่ก็จะ ต้องทีละครั้ง งั้นเราไปหา magic missile อันใหม่กันเลยเนาะ ขอเปลี่ยนทางด้าน นี้แทน บอลลูนเรายังไม่ได้หาเพราะฉะนั้นเราจะหาบอลลูนใน part นี้ไปด้วยเลยอุ้ย เราไม่หาดีกว่าไหม งั้นเราไม่หาเนาะ ขี้เกียจ เฮ้ ไปเลย let's go อ้อ มองไม่ค่อยเห็น โอเค ซูมนิดนึง
One eternity later.
เราไปหาทางด้าน Shadow Change เนาะ ไปเลยยาวไป อู้ ความต้องการเลย Shadow Change Shadow Change ไหนเอ่ย อุ๊ยโอ้ไม่ได้ทำมาไม่เป็นไร นี่ไง ฮึบ ฮึบ โอ้เปิดมาก็ได้เลยเราใช้ทางด้านอันนี้เนาะ damage 40เมื่อโจมตีศัตรูเราจะสามารถชิ่งไปหาศัตรูได้เหมือน Missile Staff เลยเนาะแต่ว่าอันนี้จะชิ่งได้2ครั้ง เฮ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วเราเอาเตาเผาด้วยเตาเผาไปด้วยเลยมานี่ โอ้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 เจ็บเจ็บเจ็บ ไอเทมอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นทางด้านธนูเนาะ ธนู นี่ชิ่ง2ทีเนาะ เมื่อกี้อาจจะไม่เห็นเดี๋ยวเราต้องทดสอบใหม่ อ้าวได้มาอีกแล้ว นี่เนาะ สามารถออก อีกหนึ่งที่ แล้วถ้าเป็นทางด้านของ นรกก็จะเป็น2ทีเนาะ นี่เลย นี่ชิ่งไปต่ออีกรอบหนึ่ง ซูมออกนิดหนึ่ง นี่ ขอธนูเพื่อนขอธนู ขอธนูนะเพื่อน หอกไม่เป็นไรเพราะเรายังไม่ได้ฆ่าบอสเร็วๆนี้ ชึบ เราได้แล้วเนาะนี่ทางด้าน Missile Staff หรือ Magic Missile ของเก็บไปเลย อันนี้เราคงไม่ได้ใช้เนาะเพราะฉะนั้นเราเก็บเข้าคลังไป หีบกับหอก เก็บไป สมุนไพร กับน้ำยาเนาะเฮ้ย ชิบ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  วัตถุดิบในการปรุงยา น้ำยาเดี๋ยวเราค่อยเก็บเนาะ โอเคแล้วต่อมาเราจะออฟเป็นทางด้าน เป็นออฟที่ดีที่สุดเนาะออฟที่ดีที่สุดน่าจะเป็น สปิริต ชิป โอ้ โห โอเค อันนี้ก็พอได้อยู่ กินตังมากเพื่อน <laughs> กินตังมาก ขำทั้งน้ำตาเลยเพื่อน <laughs> ขำทั้งน้ำตาเลย เฮ้ย เราขอเตรียมน้ำยากับไอเทมให้เรียบร้อยแล้วก็ไปเตรียมตัวสู้บอสนะ น้ำยาใช้หลักเลยคือ เรืองแสงเอามา1ขวด กัน damage อีก8หน่วยเอามา2ขวด ฮิวเร็วเอามา2ขวด ทางด้านสายเวทเอามา2ขวด2ขวด โอเคหมดเนาะไม่เป็นไร เอามาอีกคนหนึ่ง อย่างต่อมา เราจะใช้เป็นทางด้าน Cobalt Shield นี่เลย Cobalt Shield เมื่อเราใช้งานเราจะไม่ได้ โดนสถานะ knockback เนาะ มีตัวทดสอบมาพอดี มาหน่อยเพื่อนมาหน่อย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 เพื่อนที่ไหน อันนี้มันโดนโจมตี นี่ แล้วไม่ได้ใส่จะโดนอีกนี่เนาะ นี่ เพราะฉะนั้นเราจะสวมใส่ไป แต่อย่าพึ่งเราสามารถเอาไปคราฟต่อได้เป็น อันนี้ชื่อไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ อันนี้เลย Obsidian ครับเป็น Obsidian Skull Obsidian Skull มีสถานะคือเมื่อเรายืนอยู่ใน หินของนรกหรืออะไรที่เกี่ยวร้อนๆเราจะไม่ได้รับ damage burn เนาะ เอามารวมกันกับ Cobalt Shield ใน Goblin Tinkerer ได้นี้ กันสถานะ Knockback แล้วก็ บวกพลังป้องกันอีก4หน่วยอีก2หน่วย แล้วก็ เมื่อโดนโจมตีเราจะไม่กระเด็นเนาะ โอเคเราเตรียมของครบมาแล้วเราก็เตรียมตัวสู้บอสกันเลยเนาะ ของที่เราจะใช้เป็นทางด้าน Missile Staff แล้วก็ Mana Globe รองเท้ากระโดด แล้วก็ Rocket Boot Shield of Cthulhu แล้วก็เกียกม้า โอเค เซตของให้เรียบร้อยแล้วก็เตรียมตัวไปสู้บอสกัน
2,000 years later.
เอาล่ะเราถึง arena กันเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ตอนต่อสู้เราขอทำการซูมออก แล้วก็ music มา โอเค งั้นเดี๋ยวเราขอฟาร์มอีกสัก เรามีกี่ตัวเอ่ย9ตัว งั้นเราจะฟาร์มให้หมดเลยเนาะภายในทีเดียว แล้วค่อยจะกลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่ง
One eternity later.
หลังจากฟาร์มเสร็จแล้วก็ค่อนข้างหนักหน่วงพอสมควร ตอนที่น้ำยาเราหมดเนาะ ค่อนข้างหนักหน่วง relic แปะป้าย แล้วของแถม เป็น สัตว์เลี้ยง โอ้ น่ารักอ่ะ เอาตัว ยูสลามแทนดีกว่า น่ารักกว่าเยอะ เก็บไป เราเปิด Treasure Bag กันดีกว่า ระเบิดผึ้ง อ๋อเนี่ยที่เราต้องการแค่ปืนผึ้ง ปืนผึ้ง damage 12 โอกาส critical strike 6% เมื่อสวมใส่อันนี้จะทำให้ผึ้งตัวใหญ่ขึ้นเนาะ อันนี้ตอนยังไม่ได้ใส่เนาะ ผึ้งจะประมาณนี้ ตัวเล็กๆ หลังใส่ นี่จะมีพวกผึ้งตัวใหญ่ออกมาเนาะ นี่เห็นไหม นี่ อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง เผื่อมองไม่ชัด นี่เนาะ นี่ตัวใจใหญ่ๆเนี่ย โอเค ชึบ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  ไหนๆเราก็เปิดให้หมดเลยเนาะ แล้วก็ขายไปด้วย เอ้ย เราไปขายกับ MC กอบลินกันดีกว่า แค้นโกรธแค้นมานาน โกรธแค้นมานานเพื่อน ขายให้หมดเลย ขายไปขายไป ขายไป ขายไปขายไป ขายไปขายไปขายไป ตอนเราขายเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาอีกรอบเนาะเพราะยังเหลืออีก8ถุง งั้นเดี๋ยวเรากลับมาอีกรอบหนึ่ง
One eternity later.
โอเค หลังจากเสร็จแล้วเราก็ได้มาประมาณ2แพลตินัมกับ15โก มาเช็คของกันดีกว่าว่าเราได้อะไรมั่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปืนผึ้ง ดาบ Beekeeper เมื่อโจมตีใส่ศัตรูจะทำให้ศัตรูเป็นสถานะใบ้ชั่วคราวแล้วก็จะเรียกผึ้งออกมาเนาะ แล้วก็ธนู เมื่อยิงออกไปจะเป็นผึ้งแล้วก็ตอมศัตรู แล้วต่อมา เป็นสัตว์เลี้ยงเนาะนี่เป็นผึ้ง ไม่ค่อยน่ารักเลยใส่นี่แทน แล้วก็ต่อมาเป็นทางด้านสัตว์ขี่ สัตว์ขี่นี้เป็นสัตว์ขี่บินได้แต่ใช้เวลา บินค่อนข้างต่ำ สาธิตให้ดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จะเรียกผึ้งออกมาแล้วก็บินอย่างนี้เนาะ เราจะมีทำให้หมดแรงก็จะบินสูงได้ประมาณนี้ อวกาศ หลังกดไปเรื่อยๆก็จะหมดแรงเนาะ ปึ๊บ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 ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ นี่เราหมดแรงแล้ว งานต่อมาเป็นทางด้านนี้เนาะเมื่อโดนโจมตีจะ ทำให้เรา ติดสถานะน้ำผึ้ง กับเรียกผึ้งออกมา ไหนขอตัวทดสอบสักตัว มีไหมเอ่ย ไม่มีจะเรียกบอสนะเพื่อน ถ้าไม่มีเราจะเรียกบอสนะเพื่อน มันจะไปตรงไบโอมคิมสันเนาะ ได้ง่ายหน่อย คิมสันคิมสัน นี่จะเรียกผึ้งออกมาแล้วเราก็จะติดสถานะ น้ำผึ้ง ประมาณนี้เนาะนี่ จะมีผึ้งช่วยมาทำ damage ผึ้งอยู่ราวประมาณ20หน่วย โอ้โอกาสติด critical strike 58หน่วยตีไปกลมๆก็ประมาณ 1,000 1,000 บ้าเลยล่ะ100 ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะ ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้า part หน้าเราก็จะทำการเตรียมตัว ตี บอส Wall of Flesh หรือว่าบอสกำแพงนั่นเองเนาะ โอ้ ก่อนไป นี่เลย เป็นทางด้านเซตผึ้งเนาะ ซึ่งเราจะเอาแค่ summon นี่เลย summon เล็กผึ้ง damage 13% กับโยโย่ damage 16% อัตราคิวฮอนสไตล์ 10% ส่วนชุดควีนบี จะเพิ่ม summon เนาะฟึบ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  เราได้หนึ่งตัว สูงสุดหนึ่งตัว เมื่อใส่ครบเซต จะเรียกได้ประมาณ 3 ตัว ไม่นับ buff เนาะ buff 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 นี่เรียก4ตัว ก็คลิปนี้ขอจบไปที่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะ ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับวันนี้ ลาไปก่อน สวัสดีครับ